ต้นก่อน แล้วก็ค่อยค่อยๆกินใบทีหลัง
ซึ่งก็อารมณ์เหมือนกับเวลาที่คนเรารับประทานอาหาร เหมือนคนเรากินข้าวในบางคนก็จะแบบการเลือกกินนี่ก็ไม่เหมือนกันใน
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตัวอย่างแบบก๋วยเตี๋ยว
ยกตัวอย่างก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อ่า
บางท่านที่จะชอบทานลูกชิ้นก่อน
อ่า ใช่ใช่
รับประทานกินลูกเลือกลูกชิ้นหรือว่าหมูหรืออะไรที่ชอบก่อน บางคนก็กินเส้นก่อนนะคะในช้างอย่างในช้างเองการกินเขาก็จะมีความแตกต่างกันออกไป
ใช่ครับ ใช่ครับดูแล้วอย่างลักษณะพ่อพายนี่คือกินผักก่อนแน่นอนนะครับพ่อพายนี่กินผักก่อนแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นในส่วนของ
พื้นที่เพราะว่าเขาจะมีการขับถ่ายอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับผมโดยพ่อพลายนะครับก็ในช่วงตอนกลางคืนเนาะแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยก็อาจจะยืนอยู่บริเวณนะครับที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงที่พ่อพลายก็จะเคลื่อนที่นะครับเดินมาอาบน้ำนะครับดังนั้นก็จะทำให้พ่อพลายเนี่ยได้มีการฝึกเดินออกกำลังกายด้วยนะครับนะอยู่บริเวณอาจจะไม่กว้างสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เราต้องกักกันโรคนะครับอย่างที่ น้องเดียได้บอกเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เลยทำให้บริเวณนี้นะครับเราไม่ได้สร้างรั้วหรือว่า ให้พื้นที่ที่แบบช้างมาอยู่ตรงนี้แบบถาวรเนาะดังนั้นนะครับบริเวณนี้เราจึงใช้วิธีการผูกมัดนะครับอาจจะเป็น
เปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เข้าไปเยี่ยมชมด้วยนะคะเราก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเยี่ยมชมด้วยจะเป็นช่วงเวลาเพราะกลุ่มโขลงเนี่ยเขาจะมีตารางเวรการเดินหากินรอบๆแต่ว่าอยู่ในพื้นที่อาณาเขตของเราแล้วก็มีทีมพี่ควานติดตาม
ใช่ ใช่ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับในส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับหรือร่วมสนับสนุนนะครับภายในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์นะครับก็สามารถติดต่อมาทางที่แฟนเพจนะครับถามมาในที่ข้อความในที่ inbox มาก็ได้นะครับผม
อาจจะช่วงนี้จะมีการตอบกลับช้านิดนึงนะคะต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าตอนนี้นี่
<laughs> ครับ
inbox ของเราเจ้าที่ของเราก็กำลังเร่งรีบนะคะที่จะตอบกลับแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องด้วยของสัญญาณนะคะเรื่องด้วยของ สัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วอย่างวันนี้เราก็มีการไลฟ์ช้านะแต่ว่าทุกท่านเนี่ยติดตามพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะได้ทุกช่วงเวลา
ใช่ครับ
13 นาฬิกาแล้วก็เวลาเย็น 16 นาฬิกานะหรือว่า 4 โมงเย็นแบบนี้ก่อนเลิกงานนะคะก็
อา ใช่ครับ
มาดูพ่อพลายยืนสบายอารมณ์ดี
ซึ่งตอนนี้เหมือนจะหยิบต้นหญ้านะครับมาเป็นอุปกรณ์หรือเปล่าเขาจะมีการคันไหม เขาจะเอา
มีใช้ต้นหญ้า
เกาๆไหม
ไล่แมลง
<chuckles> ไล่แมลงนะครับซึ่งน้องอย่างที่น้องเดียบอกไปเมื่อกี้งวงใช้ในหายใจเนาะแล้วก็ อะไรอีกนะสูบน้ำ
ใช้ สุเป็นหลอดดื่มน้ำ yellow banana
Yellow banana
yellow banana he very love it
the ripe one
Yellow banana is a favorite food for elephants.
นะครับ
We are just talking about an elephant. They can use the trunk like hand to pick up the food and use trunk like a nose for breathing and even use the trunk like a straw for drinking the water.
Yeah. For the special ability, he just grab the trunk of the grass and then is the spot that like he have the itchy spot now that got bite from the bug now. So and after that he put it in his mouth for eating. So this so funny that elephant like is quite smart, intelligent to use the tool now to release the itchy. This is how like the fantastic thing of the elephant trunk.
And even though their skin is very thick, but when they itching, they can use the stick or the grass to scrubbing.
Yes.
อันนี้ให้ดูด้านหลัง
ด้านหลังอีกแล้ว
ส่วนใบหู ผิวหนังช้างนี่ เมื่อกี้สัตวแพทย์บอกว่าผิวหนังช้างหนา
อา
ขั้นต่ำนี่คือหนึ่งนิ้วใช่ไหมคะเรียกหนึ่งนิ้ว
1นิ้วครึ่ง
1นิ้วครึ่ง
ที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นะครับ1นิ้วครึ่ง
เราก็เลยยกนิ้วขึ้นมานะทุกท่านยกนิ้วขึ้นมาดู1นิ้วครึ่งนะประมาณไหน
ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของบริเวณนะครับบนหัวแล้วก็ทางด้านหลังของเขาแล้วก็ลามลงมาจนใกล้ๆจะถึงสะโพกใกล้ๆก้นตรงนี้เนาะส่วนถ้าเป็นบริเวณอื่นๆก็จะมีความบางบางกว่าเนาะจะไม่ค่อยหนาสักเท่าไรนะครับนะ
ด้านหลัง ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นในส่วนของที่บางที่สุดก็จะเป็นหลังใบหูที่เรามักจะเห็นสัตวแพทย์ให้ในส่วนของน้ำเกลือหรือเติมสารอาหารเข้าไป
ครับ
ผ่านทางเส้นเลือดก็จะเป็นหลังใบหูนะคะแต่ว่าโดยพื้นที่ส่วนรวมพื้นที่ผิวหนังของช้างเนี่ยจะมีผิวหนังที่หนา
ใช่
1